จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราต้องมาติดแหง็กอยู่ในดาวที่กำลังจัดเทศกาลล้างบาปกันอยู่ ซึ่งคืนนี้การฆ่าคนและอาชญากรรมต่างๆ จะไม่มีความผิด ทุกคนฆ่ากันได้แบบเสรี แถมริกก็ดันมาบาดเจ็บปางตายอีกต่างหาก แบบนี้มอร์ตี้จะรอดไปได้ไหม ไปหาคำตอบกันได้ใน Rick and Morty season สอง EP ที่ เก้า ครับ และก็เหมือนเคยนะครับ ถ้าชอบคลิปของเรา Tooney Tunes ก็ฝากกดไลค์พวกเราด้วยนะ และสำหรับใครที่อยาก donate ก็ทำได้ตามช่องทางด้านล่างเลยนะครับ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นบนท้องกาแล็กซี่เหมือนยังเคย คราวนี้เป็นการผจญภัยของคู่หูริกกับมอร์ตี้สักที หลังจากที่ผ่านมาพวกเขาต้องเจอเรื่องวุ่นวายกับครอบครัวมากมาย ซึ่งริกกับมอร์ตี้เองต่างก็พูดเหมือนกันด้วยนะครับ ว่าคิดถึงการผจญภัยของคู่หูหลุดโลกเนาะ แต่อยู่ๆก็มีแมลงจากที่ไหนไม่รู้ บินมาชนกระจกยานซะอย่างนั้น ริกเลยจะใช้ที่ปัดน้ำฝนปัดออก แต่น้ำยาดันหมดอีก เลยกลายเป็นปั่นแมลงตัวนั้นซะเละทำไงได้ล่ะ ริกเลยต้องหาที่จอดสักที่หนึ่งในจักรวาลแห่งนี้ทั้งคู่ลงจอดบนดาวสีเหลืองดวงหนึ่งเพื่อหาร้านเติมน้ำยาฉีดกระจกรถพ่อหนุ่มบนดาวคนหนึ่งแนะนำให้ไปร้านขายของตรงหน้าน่าจะมีขายนะแถมยังเตือนอีกด้วยว่าคุณควรจะออกไปจากที่นี่ก่อนพระอาทิตย์ตกนะว่าแต่ทำไมล่ะเขาบอกว่าเทศกาลจะเริ่มตอนพระอาทิตย์ตกเนี่ยมันเป็นเทศกาลที่ทำให้ดาวของเราอยู่สงบสุขมากกว่าพันปีแล้วริกก็เลย get ทันทีเพราะเคยได้ยินมาว่าเทศกาลนี้จะจัดขึ้นในคืนหนึ่งของทุกปีที่คนจะสามารถปล้นและฆ่ากันได้แบบไม่ผิดกฎหมายเพื่อระบายความแค้นในใจซึ่งเชื่อว่าทุกคนน่าจะคุ้นๆกันใช่ไหมครับใช่แล้วมันล้อเลียนจากเรื่อง The Purge นั่นเองมอร์ตี้รีบแย้งทันทีว่าทำแบบนี้มันแย่มากนะแต่ทำไงล่ะไหนๆก็มาถึงที่แล้วริกเลยกระซิบถามมอร์ตี้แบบเบาๆว่าอยากอยู่ดูไหมล่ะแล้วก็ยิ้มอ่อนไปหนึ่งทีทั้งคู่มาถึงปั๊มน้ำมันเพื่อจัดการยานให้เรียบร้อยริกชวนตาเฒ่าเจ้าของปั๊มคุยตามประสาแต่ดูเหมือนจะคุยกันถูกคอแฮะเขาไม่คิดเงินค่าน้ำยาล้างกระจกแถมยังยื่นเวเฟอร์มาให้อีกสองอันไว้แบ่งกับมอร์ตี้กินอีกด้วยแล้วทั้งสองก็คุยกันต่อแบบไม่แคร์ฟ้าดินทางด้านมอร์ตี้ก็กระวนกระวายเมื่อไหร่ริกจะคุยเสร็จสักทีวะเนี่ยพระอาทิตย์จะตกดินอยู่แล้วนะพอคุยเสร็จริกก็เดินมาขึ้นยานแล้วล็อกประตูแกล้งไม่ให้มอร์ตี้ขึ้นยานอีกบอกเลยว่าโคตรกวนตีนริกจัดการล้างกระจกแล้วก็ทะยานขึ้นฟ้าไปแต่เขาไม่ได้คิดจะกลับเลยตั้งแต่แรกอยู่แล้วริกตั้งใจจะอยู่ดูคืนล้างบาปของที่นี่สักพักและถ้าแกไปฟ้องเบสฉันจะล้างปากแกเองริกบอกส่วนมอร์ตี้ก็หัวร้อนอีกแล้วทำไมเราต้องมาดูคนเข่นฆ่ากันด้วยเนี่ยแต่แล้วในที่สุดพระอาทิตย์ก็ตกดินคืนล้างบาปกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วริกมองไปเบื้องล่างดูบ้านเมืองของดาวนี้วุ่นวายจากการก่ออาชญากรรมแบบชิวๆบนยานแถมยังขับไปดูใกล้ๆจะได้เห็นทุกอย่างแบบชัดๆจนเลือดสาดมาโดนกระจกอีกต่างหากและเมื่อหนำใจแล้วริกก็เลยจะกลับบ้านแต่ทว่ามอร์ตี้กลับได้ยินเสียงผู้หญิงคนนึงกรีดร้องด้วยความกลัวก็เลยห้ามริกไว้ก่อนถ้าริกจะกลับตอนนี้แบบไม่ช่วยเธอมอร์ตี้จะฟ้องเบธว่าริกพาตัวเองมาดูคนเข่นฆ่ากันริกก็เลยจำใจต้องพาลงไป ริกขับยานลงมาทับหนึ่งในอันธพาลจนเละแล้วก็หยิบปืนมากราดยิงใส่คนร้ายทีละคนศพแล้วศพเล่าถูกริกสังหารลงอย่างง่ายดายแล้วดูทรงริกจะมันมือซะแล้วล่ะครับไล่ยิงคนยับเลยแถมการฆ่าคนในคืนนี้ยังไม่มีความผิดอีกต่างหากมอร์ตี้ขอให้ริกพาหญิงสาวคนนั้นไปด้วยกันทั้งสามก็เลยบินขึ้นมาอยู่เหนือน่านฟ้าเพื่อรอให้คืนนี้หมดก่อนแล้วถึงค่อยลงไปตัดกลับมาที่บ้านเจอรี่มีความรู้สึกว่าอยากจะกระชับความสัมพันธ์กับลูกสาวซะหน่อยแต่ซัมเมอร์ดูจะไม่เล่นด้วยเพราะรู้ว่าพ่อตัวเองเป็นคนยังไงก็เลยแข็งใส่ถามมาก็ไม่ค่อยตอบพอตอบก็ตอบแบบกวนๆอีกเจอรี่ก็เลยเซ็งๆเดินไปหยิบแครกเกอร์มาให้แต่ซัมเมอร์ก็ไม่สนอีกพอเริ่มเซาซีเขาหน่อยซัมเมอร์ก็เลยโมโหแล้วไล่ให้เจอรี่ไปหางานทำเถอะเลิกเป็นคนไม่เอาไหนสักทีส่วนทางด้านสามคนที่ดาวล้างบาปอยู่ๆหญิงคนนั้นก็ตกใจขึ้นมาสวยแล้วเขาทิ้งยายเอาไว้ข้างล่างนี่นะเราต้องไปช่วยเขานะริกก็เลยพามาที่บ้านด้วยความสงสัยว่าตั้งนานเพิ่งนึกได้หรือไงว่ามียายด้วยเนี่ยแต่ก็ไม่ได้อะไรแล้วพาเธอเข้าบ้านไปโดยให้มอร์ตี้รออยู่ในยานแล้วก็ตามคาดครับมอร์ตี้เห็นแสงปืนเลเซอร์ถูกยิงไปทั่วบ้านแต่คนที่เดินออกมากลับเป็นหญิงสาวคนนั้นเธอเดินเอาปืนมาจี้มอร์ตี้แล้วก็ขโมยยานไปเป็นอีกครั้งที่มอร์ตี้ถูกหลอกด้วยความไว้ใจการเป็นคนดีทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยแต่ไม่มีเวลาจะเสียใจอะไรแล้วมอร์ตี้ต้องรีบเข้ามาช่วยริกก่อนเขาเดินเข้ามาเจอริกนอนเลือดอาบอยู่ในบ้านที่ไฟกำลังลุกโชนแถมยานยังถูกขโมยไปอีกในยานมีทั้งประตูข้ามมิติทั้งปืนเลเซอร์ซึ่งจำเป็นทั้งนั้นถ้าเราไม่มีของพวกนี้คืนนี้บอกเลยว่าเราไม่รอดแน่แถมระหว่างที่พยุงกันออกมาข้างนอกพวกนักข่มขืนก็เดินมาเจอพวกเขาพอดีอีกชิบหายแล้วล่ะครับริกบอกให้มอร์ตี้หาอาวุธไปฆ่าพวกนั้นซะไม่งั้นเราก็ต้องตกเป็นเหยื่อเองแต่มอร์ตี้ก็ทำอะไรไม่ถูกเขาไม่ได้อยากจะฆ่าใครแต่นี่มันคือล้างบาปนะการทำดีไม่ได้ช่วยอะไรหรอกริกก็เลยใช้ไม้ตายสุดท้ายโดยการโยนระเบิดสลายโมเลกุลปาใส่แนวหน้าจนแหลกเป็นผงแล้วก็ขู่คนที่เหลือว่าถ้าไม่อยากโดนแบบนี้ก็อย่าเข้ามาทิ้งอาวุธซะริกบอกให้มอร์ตี้ไปเก็บอาวุธพวกนั้นมาแล้วก็เร็วหน่อยล่ะเพราะตามีไอแบบนั้นแค่อันเดียวตอนนี้ตากำลังถือกล่องลูกอมอยู่น่ะถ้าเราสังเกตดีๆริกมันถือกล่องลูกอมอยู่จริงๆด้วยนะครับ ภาพตัดกลับมาที่ด้านของเจอรี่กับซัมเมอร์อยู่ๆโทรศัพท์อวกาศที่ริกเคยให้ซัมเมอร์ไว้ก็ดังขึ้นซึ่งเป็นริกเองที่โทรมาขอความช่วยเหลือระหว่างที่กำลังปรุงส่วนผสมบางอย่างแต่ดูเหมือนสัญญาณจะไม่ค่อยดีนะทำให้ซัมเมอร์ฟังไม่ค่อยถนัดเจอรี่ก็ดันฟังเพี้ยนไปด้วยว่าแท็ดดี้เมสันโทรมาหาอีกริกใช้ส่วนผสมตรงนั้นหยอดใส่แผลเพื่อให้มันสมานกันพลางด่าเจอรี่ไปด้วยว่าใครแม่งคือแท็ดดี้เมสันวะแต่ทว่าระหว่างที่คุยพวกผู้ร้ายก็บุกเข้ามาพอดีริกใช้ปืน manual ที่ประดิษฐ์ขึ้นมายิงใส่พวกมันแล้วก็โยนปืนให้มอร์ตี้บรรจุกระสุนให้ส่วนริกจะหาทางต้านพวกมันไว้ก่อนแล้วก็ต้องบอกรหัสลับบางอย่างให้ซัมเมอร์จดไว้อีกด้วยทั้งคู่เข้าขากันมากริกยิงมอร์ตี้เติมกระสุนแต่แล้วริกก็พลาดท่าจนได้เขาถูกคนร้ายชาร์จเข้าถึงตัวจนล้มลงมอร์ตี้โยนอาวุธมาให้ตาหน่อยแต่ด้วยความลนแถมกระสุนก็บรรจุไม่ทันมอร์ตี้เลยโยนสิ่งที่ไม่คาดคิดมาให้ซึ่งมันคือช้อน โถไอเด็กเปรตเอ้ยช้อนเนี่ยนะแล้วก็เอาช้อนปักลูกตาหมอนั่นจนตายริกใช้จังหวะนั้นบอกรหัสกับซัมเมอร์จนครบแล้วก็ให้เดินไปที่โรงรถหยิบกล่องสีแดงที่มีแป้นพิมพ์ออกมาวางข้างนอกแล้วพิมพ์รหัสที่จดไว้ลงไปซัมเมอร์รีบเดินไปจัดการสิ่งที่ริกขอความช่วยเหลือทิ้งให้เจอรี่ที่น้อยใจตัวเองว่าลูกไม่รักยืนอยู่แบบนั้นริกกับมอร์ตี้เดินเท้าไปเรื่อยๆตามพุ่มหญ้าซึ่งจุดหมายก็คือประภาคารนั่นริกต้องขึ้นไปบนยอดเพื่อส่งสัญญาณให้ซัมเมอร์ส่งไอเทมลับมาให้และกำชับมอร์ตี้ว่าถ้าคนที่นั่นไม่ยอมให้พวกเราขึ้นเราต้องชิงฆ่าพวกมันก่อนที่มันจะฆ่าพวกเรานะถ้าจะผ่านคืนนี้ไปได้แกต้องใช้ความโกรธที่กดเอาไว้ให้เป็นประโยชน์มอร์ตี้บอกว่าเขาไม่มีหรอกไอความโกรธอะไรนะแล้วทั้งคู่ก็เดินมาถึงที่ประภาคารริกกดกริ่งเรียกคนในนั้นออกมาแต่ผิดคาดครับคนนั้นกลับเป็นลุงใจดีที่ต่อต้านคืนล้างบาปพอดีริกขออนุญาตขึ้นไปบนหอคอยเพื่อส่งของจากต่างดาวมาให้ซึ่งลุงก็อนุญาตอย่างง่ายดายแต่มีข้อแม้ว่าต้องนั่งฟังนิทานที่ลุงแต่งให้จบนะโอ้โหแบบนี้ก็หมูอะดิแค่นั่งฟังเองมอร์ตี้เลยให้ริกขึ้นไปจัดการข้างบนส่วนเขาจะนั่งฟังนิทานเองว่าแต่ว่ามันจะง่ายแบบนั้นจริงๆเหรอมอร์ตี้นั่งฟังนิทานที่โคตรน่าเบื่อราวกับบทหนังที่ใส่อะไรตามใจคนเขียนบทอย่างนั้นแหละแต่ทำไงได้ถ้าไม่นั่งฟังเขาก็ไม่อนุญาตให้ใช้ประภาคารมอร์ตี้ก็เลยจำใจต้องนั่งฟังไปเรื่อยๆพลางหยิบเวเฟอร์ที่ลุงปั๊มน้ำมันให้มากินไปด้วยภาพตัดกลับมาที่โรงรถซัมเมอร์เดินมาหยิบกล่องแดงตามที่ริกบอกโดยมีเจอรี่เดินตามมาติดๆแต่ซัมเมอร์ก็ไม่สนใจอยู่ดีนั่งกดรหัสที่ริกบอกจนกล่องแดงเปิดออกภายในเป็นลูกกลมๆที่ไม่รู้ว่าคืออะไรและมันก็ถูกส่งขึ้นไปทันทีจนหลังคาเป็นรูขณะที่ริกก็ขึ้นมาจูนเครื่องรับสัญญาณอยู่บนประภาคารจนสำเร็จตอนนี้ก็ทำได้แค่รอของมาถึงเท่านั้นแหละส่วนทางด้านมอร์ตี้ที่ทนฟังมานานในที่สุดลุงก็เล่าจบสักทีเขาถามว่าเป็นยังไงบ้างมอร์ตี้ที่ต้องรักษาน้ำใจก็ต้องตอบไปว่าดีครับมันดีเลยแหละลุงเลยขอความเห็นแต่มอร์ตี้ก็ไม่มีให้เพราะคิดว่ามันดีอยู่แล้วลุงเลยเข้าใจว่ามอร์ตี้ตอบไปทรงๆไม่จริงใจเลยถ้าจะด่าก็ด่ามาเลยเขาชอบคนตรงๆจะได้เอาไปพัฒนาบทแต่พอมอร์ตี้เริ่มวิจารณ์ปุ๊บไอ้ลุงมันก็ชี้หน้าด่ามอร์ตี้ปั๊บอุตส่าห์เปิดประตูให้แถมยังให้ใช้ประภาคารอีกแต่ดันมาเหยียบย่ำผลงานกันแบบเนี้ยมอร์ตี้ก็เอาไหนว่าให้วิจารณ์ไงอะไรของลุงมันวะเนี่ยแถมลุงมันยังเดินมาไล่ริกให้ลงไปอีกแล้วก็ด่ามอร์ตี้ว่าหลานแกมันห่วยแตกมอร์ตี้ก็มาแก้ต่างว่าผมก็นั่งทนฟังจนจบแล้วนะจะเอาอะไรอีกจะให้ผมร้องไห้ฟรีน้ำตาแตกเหรอทั้งที่บทหนังมันโคตรกากเลยอะแบบนี้มันไม่แฟร์นะแต่ลุงก็ไม่ฟังจะเดินมาพังเครื่องที่ริกจูนสัญญาณให้อยู่ได้จนมอร์ตี้ทนไม่ไหวต้องเดินมาผลักลุงออกไปแต่ทว่าเขาดันผลักแรงไปหน่อยจนลุงพลาดตกบันไดไปคอหักตายอย่างอนาถชิบหายแล้วมอร์ตี้ดีใจด้วยตอนนี้แกได้ฆ่าคนไปแล้วคนนึงริกบอกทางด้านซัมเมอร์หลังจากที่เคลียร์เรื่องริกเสร็จก็ตัดสินใจเคลียร์ใจกับเจอรี่จริงๆสักทีจะได้รู้ว่าพ่อต้องการอะไรกันแน่เจอรี่เริ่มเล่าย้อนความหลังถึงตอนที่ซัมเมอร์ยังตัวน้อยๆวันนั้นวันนี้ที่เราไปเล่นที่สนามเด็กเล่นด้วยกันเนี่ยจนซัมเมอร์เริ่มเปิดใจเพราะตอนนั้นมันก็มีความสุขจริงๆอะเนาะแล้วดูลูกตอนนี้สิโตขึ้นมีงานทำหาเงินได้เยอะแยะเลยนะซัมเมอร์เลยเริ่มรู้สึกแปลกๆขออย่าให้เป็นแบบที่คิดเลยนะ และมันก็ใช่จริงๆด้วยไอ้เจอรี่มันจะขอยืมตังค์ลูกนั่นเองที่มาเซาซีมาชวนพูดคุยอะไรแหละก็คือเพื่อปูทางให้มายืมตังค์ลูกเนี่ยแหละซัมเมอร์ก็เลยช่างมันเดินหนีไปปล่อยให้เจอรี่อยู่ตรงนั้นนั่นแหละแต่กลับมาที่ด้านของริกกับมอร์ตี้ตอนนี้มอร์ตี้รู้สึกผิดมากๆเขาไม่ใช่คนที่จะฆ่าใครจะให้ฆ่าคนปีละครั้งแล้วกลับมานอนหลับสบายอ่ะผมทำไม่ได้หรอกและยังพูดไม่ทันจบไอ้พวกแก๊งชายโฉดก็ยกทัพกันมาเพียบซึ่งนำโดยลุงปั๊มน้ำมันคนนั้นนั่นเองสวยซะแล้วล่ะครับแบบนี้แต่ก่อนที่การต่อสู้จะเริ่มต้นขึ้นไอเทมที่ซัมเมอร์ส่งมาให้ก็มาถึงที่พอดีลูกกลมๆเปิดออกเป็นแท่นอะไรบางอย่างริกบอกให้มอร์ตี้เดินขึ้นมาบนนั้นและทันทีที่ขึ้นมาเหยียบก็ปรากฏเป็นชุดเกราะสีเทาสุดเท่ที่บรรจุอาวุธรบเต็มอัตราศึกถึงคราวที่ริกกับมอร์ตี้จะเปิดฉากเอาคืนบ้างแล้วริกจัดการยิงจรวดทำลายล้างใส่พวกนั้นแล้วก็กราดยิงไปทั่วต่างกับมอร์ตี้ที่ยอมให้พวกมันกระทืบอยู่แบบนั้นแต่แล้วในที่สุดชายผู้ไม่เคยโกรธและไม่เคยคิดจะฆ่าใครก็ถึงขีดสุดจนได้เขาทนมานานพอแล้วมอร์ตี้ระเบิดพลังโกรธจัดด้วยการไล่หักคอพวกมันทีละคนแล้วก็จัดชุดใหญ่อย่างสาสมเขาฆ่าทุกคนไม่ยั้งจนริกห้ามก็ไม่ฟังตอนนี้มอร์ตี้คนเดิมไม่มีอีกแล้วเหลือแต่มอร์ตี้ผู้บ้าคลั่งเท่านั้นทั้งคู่บินไปตามหายานจนเจอริกเลยว่าจะไปสำรวจซะหน่อยแต่หันมาอีกทีคือเห็นมอร์ตี้กำลังกราดยิงใส่ผู้คนอยู่เป็นไงล่ะพวกมึงเอาไปแดกซะริกมองอย่างอึ้งเพราะขนาดคนที่หลบอยู่หรือคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่มอร์ตี้มันก็ฆ่าซะเรียบแถมยังยิงศพซ้ำด้วยเดี๋ยวนะนี่คือคนที่ไม่มีความโกรธไว้เหรอพี่แกเล่นฆ่าไม่เลี้ยงเลยนะแต่ก็เข้าใจได้แหละคนมันอดทนมานานนะเนาะริกกับมอร์ตี้เดินมาถึงยานปรากฏว่าเจอผู้หญิงคนนั้นคลานออกมาพอดีเธอบอกว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าพวกคุณแต่ต้องการจะเอายานไปถล่มพวกคนรวยเลวๆที่ควบคุมสังคมนี้และจัดเทศกาลนี้ขึ้นมาแต่มอร์ตี้มันก็จะฆ่าเขาลูกเดียวไม่สนอะไรเลยตกลงจะให้ฆ่าหรือไม่ให้ฆ่าเนี่ยเขางงไปหมดแล้วถ้าตามาห้ามผมผมจะฆ่าตาด้วยผมจะควักไส้ตาออกมาขยี้หน้าตาเลยคอยดูริกเลยจำใจต้องช็อตไฟฟ้าให้มอร์ตี้สลบไปก่อนก่อนที่ทุกอย่างจะควบคุมไม่ได้ภาพตัดมาที่คฤหาสน์สุดอลังการภายในเผยเห็นกลุ่มคนรวยที่กำลังเฉลิมฉลองความสำเร็จของเทศกาลล้างบาปที่ให้คนจนเข่นฆ่ากันเองเพื่อลดประชากรอยู่แต่งานยังไม่ทันได้เริ่มริกที่แบกมอร์ตี้ไว้ข้างหลังกับผู้หญิงในชุดเกราะก็บรรเลงโทสะใส่พวกนั้นจนยับกลุ่มคนรวยค่อยๆตายไปทีละคนสองคนจนเลือดอาบไปทั่วคฤหาสน์แห่งนี้ทั้งคู่เต้นฉลองกันบนกองศพในที่สุดเทศกาลบ้าบอนี่ก็จะจบลงสักทีและหลังจากพระอาทิตย์ขึ้นเป็นอันแน่ชัดแล้วว่าเทศกาลล้างบาปจะไม่มีอีกต่อไปเธอขอบคุณริกที่ช่วยจัดการเรื่องนี้และขอโทษด้วยที่ยิงตับริกซะทะลุเลยซึ่งมอร์ตี้ก็ตื่นมาพอดีและพบว่าทุกอย่างจบลงแล้วและยังดีที่เขาก็อารมณ์เย็นลงบ้างละทั้งคู่ก็เลยได้เวลากลับบ้านสักทีโดยหารู้ไม่ว่าแม้จะไม่มีเทศกาลล้างบาปแต่คนเหล่านี้มันก็แย่งกันกินจนเกิดการฆ่าล้างอยู่ดี ณท้องกาแล็กซี่ มอร์ตี้สารภาพผิดกับริก และบอกว่าตาพูดถูก ตัวเขามีหลายอย่างที่เก็บกดไว้ในใจจริงๆ ริกเลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอก มันไม่ใช่ความผิดแก เพราะริกเพิ่งมาค้นพบว่าขนมที่มอร์ตี้กิน มันมีสารที่ชื่อว่าเพอร์จินอลที่ไปกระตุ้นความรุนแรงของคนให้พลุ่งพล่าน มอร์ตี้ก็โล่งอกไปที เขายังเป็นมอร์ตี้คนเดิม ตัวตนของมอร์ตี้คนนี้จะยังเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง ก่อนที่กล้องจะเผยให้เห็นว่าขนมนั้นไม่ได้มีสารเพอร์จินอลแบบที่ริกบอกเลย ซึ่งก็หมายความว่าความบ้าคลั่งที่เห็น ความโกรธแค้นในจิตใจ และความป่าเถื่อนของมอร์ตี้นั้น คือของจริงมาตลอดนั่นเอง แต่ที่ริกโกหกไปแบบนั้น ก็เพื่อกดความแค้นนั้นเอาไว้ตลอดกาล ไม่งั้นโลกอาจจะถึงหายนะ แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนก็ได้ แล้ว อี พี นี้ก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับตอนนี้โคตรมันเลยใช่ไหมครับฆ่ากันไม่ยั้ง เลือดเป็นเลือด ยิงเป็นยิง ไม่แปลกใจเลยที่จะเป็นการ์ตูนเรทสิบแปดบวกอะเนาะและก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ทุกคนสามารถ donate ให้พวกเราได้ตามช่องทางใต้คลิปเลย หรือแค่กดไลค์คลิปให้พวกเราก็ดีใจสุดๆแล้วนะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วมารอดูตอนจบของซีซั่นสองไปพร้อมกันนะครับ